กราบสบายดีเมิดทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับซองหมีสาวผู้ไทยคือเก่า ซึ่งว่าเราบ่ได้ถ่ายคลิปก็เป็นเวลา หึงเติบเนาะทุกคนสิว่าจนอยากฮอดเดือนแล้วก็ว่าได้เนาะ เพราะว่าอัน ไป เฮ็ดเวะเนาะทุกคนไป ไปหาเงิน ก็เลยว่าบ่ได้มีเวลา ถ่ายคลิปเลย แล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปลงเลยนะ และมื้อนี้แหละ อันมื้อวานนี้แหละเขาเจ้าพักเด้ เขาเจ้าพักแล้วก็เลยว่า ได้มาบ้านทุกคนเลย มาบ้านแล้วก็สักมา ถ่ายคลิปนี้แหละ เพราะว่าอัน มาเมื่อวานนี่ก็ว่าสิออกมาหน้าแล้วว่าสิออกมาถ่ายคลิป ก็บ่ได้ออกมาซ้ำทุกคนมันขำเลย แล้วก็มื้อนี้สิมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งแล้วก็ พอดีอัน ตอนประมาณ สายๆจักหน่อยทุกคนประมาณสิบโมงนี่แหละสิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่ก็ สิได้ กลับมื้ออีแหละทุกคนเลย ก็ตั้งใจอยู่นะ ตั้งใจว่าแบบ สิอัน ตั้งใจหาเงินทุกคนหาเงินแล้วก็สิมาอัน ซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วสิมาถ่ายคลิป ความตั้งใจนะ ตอนนี้ก็ย่างเข้ามานะเนอแล้วสิมา เบิ่งควาย จักอีพอผูกควายบ่เมื่อวานนี้นะ แล้วก็สิย่างมาเบิ่งก่อน ตอนนี้ก็เบิ่งควายแล้วเนาะทุกคน นี่พอเราไม่ได้ผูกซ้ำก็เลยมันไม่ได้ปล่อย นี่ทุกคนเลย เดินไปไม่ได้มาเห็นหน้า ดอน ใบไม้ก็ เริ่มสิหล่นหมดแล้ว โอ้ยห้องก็น้ำแห้งหมดแล้วทุกคนเลยยังเหลือแต่มุ้งนั้นแหละ ที่ถ่ายคลิปให้เบิ่งตลอด มันยังอยู่ ว่าสิหาต่อยไข่มาส้มก็คือสิบ่ทันนั่นแหละ ยามนี้ ใบหมอกใบไม้ก็เริ่มหล่นหมดแล้วทุกคนเลย จักหน่อยก็ พากัน ถางไร่ถาง แมวปลูกมันและ ไกลแล้ว ตอนนี้ก็ย่างกลับเมื่อเที่ยงนี้ คลิปนี่ก็ไม่มีไปเลยหลายทุกคนเลย มีแต่ ย่างเลาะนี่เลย กองมันบ่โฟกัสเนี่ยทุกคน ใบไม้นะ หล่นอะไรเด้ โอ้แมงแคกอะอันนั้นก็คือกกอะนะนั่นน่ะตัวนั้นนะ กก มะฮดเนาะทุกคนเลย เริ่มเป็นแล้วเด้กกมะฮดกะ กกมะฮดเป็นดอกแล้ว ตอนสมัยยังน้อยนี่ป้าโต กินขนาดได้มะฮด แมงแข้งมันมักสิมาจับทุกคนเลย กำลังงามเลย กำลังเป็น กกแม่แดงก็กำลังเป็นดอก บางบอนก็พากัน หาหายไว้แล้วเนาะทุกคนเลย จะน้อยกัด มุงมุงแถวนั้นนะทุกคนมันเป็นกกเมจิก อีกประมาณ คือสิฮอดปีใหม่นี่แหละ มันก็สีอันนั้น ก็สิมีแมงจิกจั่นหอง หลายหลายเลยทุกคนมองนั้นนะ ตอนนี้ก็เฮา มาถึงแล้วทุกคนขอเวลาเกิดเป็ดเกิดไก่ก่อน นะทุกคน ตอนนี้เรากะ เกอเป็ด เกอไก่ เกอหมูแล้วหมดแล้วเนาะ ก็เลยว่าสิมาหายาง มาหายางเลาะก่อนทุกคนเลย มันใบไม้หล่นทุกคน เห็นปะ ฤดูแล้ง อีกจักหน่อยก็แมงจิกจั่นฮ้องทุกคน มาติดแมงจิกจั่นหาต่างมาเก็บติดแมงจิกจั่น ไหก็ยังบ่ได้จูดซ้ำเนาะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยพุ่นแหละทุกคนเลย แล้วเขาเจ้าก็สิมาจูดไห แล้วก็สิปลูกมันต้น ให้มันต้นพอเนาะ ตัวนี้ แนมหาห้างมดแดงทุกคน แต่ยังบ่เห็น ยังบ่เห็นห้างมดแดง แต่ละปีแถวนี้ก็หลายหลายอยู่ได้ แต่ว่าปีนี้บ่เห็น ยังไม่เห็นหางมดแดงเลย บางห้างก็อยู่สูงสูงจนเอาบ่ได้ เห็นมะเขือพอทุกคน มีสามสี่มากพู มะเขือมะขีดพร้อมนะเห็นบ่ มี หนึ่งสองสาม สี่มีห้ามะ แล้วก็มีมะเพ็ดเล่า มะเพ็ด กุ๊กนั้นแห้งดกทุกคนเลย ดกแห้ง ทุกคนตอนนี้ก็ ว่าสีไป ปูมันเฮ้ยแม่เพราะแม่ว่า มันต้นอยู่โลฮันเดอร์ว่าไปปลูกเพื่อแน่ก็เลยว่าเสียน ยูโรไปปลูกมันไว้เนาะ ตอนนี้เขาก็ฮอดโซนมันแล้วนะทุกคนอันนั้นก็คือตัวแม่ค่อยปลูกไว้ อันนี้ก็คือตัวที่กำลังสิปลูก ย่างหาเสียมก่อนทุกคน อันนี้ก็คือลำมันที่เกี่ยมไว้นะคะ <laughs> อันนี้ก็คือโสมนา ของคนสิปลูกมันเนาะ อุปกรณ์เฮากะ มีเสียมจก เดี๋ยวปุก่อนเด้อทุกคน แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิปะกล้องไว้ไสตอนนี้ ตอนนี้เฮาซ้ำมันเฮอแม่กะ แล้วเนาะเนาะทุกคน มีแต่บัดนี้เฮาก็สิได้ ปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะทุกคน อ่า ถ้ามีเวลาแหละสิมาถ่ายคลิปเพื่อเบิ่งดูๆแล้วก็สิอัพคลิปลง YouTube ดูๆทุกคนเลย ตอนนี้ ขอเวลาหาเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่เพื่อมาถ่ายคลิปทุกคนเลย เพราะว่าโทรศัพท์ตัวนี้นะมัน กล้องมันบ่เยอะแจ้งแล้วก็ความจำมันก็เต็มทุกคนเลย ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อ บ๊ายบาย